สวัสดีครับอยู่ช่อง Durian Channel สวนภาษาครับช่องเดียวช่อง TikTok วันนี้มาเติมธาตุอาหารทุเรียนครับผม อันนี้กบพิกุลก็กำลังโตเลยครับแต่นี้ ฉีดพ่นทางใบนะครับทุเรียนเล็กก็เริ่มฉีดได้เลยครับนี่ต้นกำลังงามเลยครับ ธาตุอาหารรวมแมกนีเซียมแคลเซียมไนเตรต ผสมกันนะครับ แล้วก็ปุ๋ย ทางน้ำปุ๋ยน้ำสิบหก สามสามธาตุอาหารรวมอะมิโน ครับอันนี้พ่นก็หลังใบนะครับผม นี่ครับ ก็เพราะว่าแดดเขาไม่ค่อยมีครับต้องสะสมอาหารทางใบ จะขึ้นต้นได้ดีที่สุดแล้วก็เดี๋ยวจะพรวนดินแล้วก็ จะ รู้สึกว่าผลจะมาอีกช่วงนะครับต้นนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวก็สะสมอาหาร นี่ครับสะสมอาหาร ต้นนี้ก็ นี่ครับกำลังสวยเลยครับแต่ว่าใบอาจจะไม่เขียวมากเพราะว่าแดดน้อยแดดไม่มีครับ เราก็ต้องสะสมอาหารทางใบ นี่ครับผมกำลังโตเลยฮะจากต้นสามสิบบาท แล้วก็พรวนดิน พรวนดินข้างๆโคนครับแต่ว่าขั้นตอนใส่ปุ๋ยก็ผมก็ เอาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้ว แล้วก็ถอนวัชพืชออก นะครับมาคลองไว้ที่โคน นะครับ นี่ครับ เหมือนสูตรผมที่ทำให้ให้ครับ กองไว้ไม่ต้องกองหนานะครับจะได้มี อินทรีย์วัตถุ มากมาย ที่นี่ นี่ครับแล้วก็พรวนดิน เดี๋ยวก็เอาเนี่ยฮะ พรวนดินข้างๆนี่หน่อย แล้วก็เอาปุ๋ยมาโรยฮะปุ๋ยอะมิโนปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็สูตรสิบหก สิบหก ประมาณเกือบเกือบหนึ่งช้อนชาครับ เห็นบางท่านว่า อาจจะเยอะไปแต่จริงๆไม่เยอะหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนก็จะมา เดี๋ยวมันก็จะละลายปุ๋ยนะครับผม นี่ฮะก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็น มูซันคิงนะครับมูซันคิง ก็ นี่ครับ มูซันคิงก็ พรวนดิน แล้วก็พ่นปุ๋ยด้วย มูซันคิงก็กำลังสวย แล้วก็พรวนดินครับ เดี๋ยวผมจะใช้เวลาไม่นาน การทำนะครับ ต้นใหญ่ก็กำลังโตครับ ต้นนี้ก็กำลังสวย ตอนนั้นเอาหญ้ามาลงไว้ นี่ก็พรวนดินนะครับ นี่ครับ เป็นการทำให้ ปุ๋ยอินทรีย์ซึมซับเข้าไปที่ดินได้เร็วนะครับ ตัวนี้สวยมากครับ เดี๋ยวพ่น นี่เลย ปุ๋ยท่างใบเลยรอไปเลย นะครับ อ่า แล้วก็ พรวนดินหน่อย อ่า พรวนดินไปครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนให้ดูขั้นตอนการทำ มันอาจจะ ยุ่งยากหน่อย แต่ก็แจ่มแน่นอนครับ หน้าฝนแล้วก็มันมีหญ้าด้วยครับแต่ก่อนหน้านี้เคยปลูก หญ้ามันไม่ค่อยมีแล้วก็ปลูกยาก แล้วก็ตาย ร้อนครับทุเรียนทนไม่ไหว แต่อันนี้มันมาได้ ดี เพราะว่ามีหญ้าเยอะ หญ้าเป็นตัว กักเก็บความชื้นเนี่ยครับมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เมทาไลเซียมมาแล้วฮะเป็นตัว ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ พวกที่ผมกองกองไว้แต่ว่ากองไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนก็ คลิปนี้เนี่ยครับ สวยเลยครับคลิปนี้ดี มีแนะนำอะไรที่ดีๆก็อยากขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพราะผมก็จะทำคลิปดีๆนี้ต่อไป แล้วก็มาใส่ปุ๋ยวันนี้ครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ